เพราะภาษาคือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลก ร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องภาษา วัฒนธรรม และการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่าย ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ให้คุณได้ร่วมเรียนรู้ และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศ กับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิพร้อมส่งต่อองค์ความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่นแบบเข้าใจง่าย ในรายการ Chit Chat Corner คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษาทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต เพราะทักษะด้านภาษาคือสิ่งสำคัญต่อการสื่อสาร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับ เข้าสู่รายการ Chit Chat Corner นะครับ คุยกันสนุกทุกเรื่องภาษานะครับ โดยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดินะครับ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับพบกับผมนะครับ ดรสุพจน์ไทยสุริยะผู้ดำเนินรายการและ
ผมนะครับอาจารย์กิติพงษ์แบสิวครับ
ครับซึ่งวันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับจะชวนคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ มาติดตามเรื่องราวนะครับ ในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการทอผ้าไหมไทย เดี๋ยวต้องให้ท่านอาจารย์ก๊อฟเล่าก่อนว่าทำไมเหตุผลเราถึงจะมาในหัวข้อนี้กันครับ
ครับสำหรับการพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโดยเนี่ยเมื่อเรานึกถึงพระองค์ท่านนะครับเราก็มักจะนึกถึง
อืม ครับ อืม
เรื่องราวสำคัญเลยก็คือเรื่องของ
อืม ผ้าไหมใช่ไหมอาใช่
ผ้าไหมใช่ไหมครับเพราะว่าพระองค์ก็ส่งเสริมมูลนิธิที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือเรื่องของศิลปาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหัตถศิลป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างงานศิลป์ต่างๆรวมไปถึงในตอนนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการแสดงโขนพระราชทานใช่ไหมครับซึ่งก็จัดต่อเนื่องมานะครับด้วย
อืม อา ใช่ อืมๆ
การที่พระองค์ท่านเนี่ยส่งเสริมนะครับ
อืม
การทำงานทางด้านศิลปาชีพแล้วก็ศิลปะของไทยหลากหลายแขนงนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าพอเราพูดถึงงานศิลปาชีพที่สำคัญแล้วเราก็นึกถึงเมื่อนึกถึงพระองค์ท่านก็คงจะนึกถึงว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
อาจารย์หรือว่าผู้ชมทุกท่านเนี่ยเข้าไปใน Facebook ใช่ไหมครับก็จะเห็น
อืม
พระบรมฉายาลักษณ์
อืม
ที่ ทรง ชุด เครื่องแต่งกายแบบชุดไทยในแบบต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ทรงก็จะได้รับ
อา
คำชมใน
อืม
สื่ออย่างมากเลยว่าทรงพระสิริโฉมมากๆแล้วก็
อืม อืม
มีอะไรนะครับมีการ เลือกใช้ผ้าไหมเนี่ยในการตัดเป็นชุดในแบบ
อา
ที่ปรับแบบให้ทันสมัยใช่ไหมครับในการเสด็จเยือนต่างประเทศต่างๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะย้อนกลับมาถึงภูมิปัญญาศิลปาชีพการทอผ้าไหมนะครับซึ่งแน่นอนว่าพระองค์ท่านเนี่ยก็ได้
อา อืม อืม
เล็งเห็นว่าเป็นภูมิปัญญาที่สำคัญของคนไทยใช่ไหมครับแล้วก็ทรงนำผ้าไหมเหล่านี้มาทำให้เป็นรายได้สู่ชุมชนนะครับแล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าก็เป็นสินค้าที่
อืม อืมชุมชน อืมใช่ คนได้รับความนิยมแล้วก็ซื้อกลั่บไปติดไปต่างประเทศต่างๆซึ่งถือว่าโอ้เป็นได้รับความนิยมอย่างมากเลยแล้วว่าถ้าฝรั่งมาพูดถึงเลยเนาะ
ใช
Thai silk ต่างๆอย่างงี้ใช่ไหมอาเป็นที่ติดหูเลย
อืม ก็ รู้จักใช่ไหมครับแล้วฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะชอบงานที่เป็นแบบ
ใช่
อันนี้เราเรียกว่า handmade ได้ไหมครับอาจารย์ก็คือเหมือนกับทำมือเลยวันนี้เราจะพูดถึงการทอผ้าไหมที่เป็นกระบวนการแบบดั้งเดิมเลยก็คือกระบวนการที่ทำด้วย
อืมใช่จริงอืม ใช่ๆ ใช่ อืม ด้วยมือใช่ไหมอา
มือทุกขั้นตอนแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดที่เราเล่าเนี่ยเราจะเล่าให้เห็นคำศัพท์สำคัญเพราะฉะนั้นกระบวนการที่ทำจริงๆเนี่ยโอ้โหมันมีรายละเอียดปลีกย่อย
อืม ย่อยมากมากครับ
เยอะมากนะครับเราก็จะพูดโดยสรุปว่ากระบวนการเหล่านี้ที่เรียกว่าเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาที่สำคัญของคนไทยเกี่ยวกับการทอผ้าไหมนะครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งก็จะ พูดถึงกันในเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของผ้าไทยที่เราพูดถึงแล้วเราก็นิยมแต่งกันเนี่ยนะครับก็จะมี
อืม อืม ครับ
จริงๆแล้วมีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์เคยได้ยินชื่อผ้าไหมผ้า
อา ผ้าไหมผ้าอะไรอีกอะแบบ
อะไรผ้าแพรวา
อาผ้าแพรผ้าไหมแพรวาจะเป็นชนิดของมันอา
ใช่ครับหรือว่าผ้ามัดหมี่ใช่ไหมครับ
ครับ อาใช่ๆๆ
แล้วก็ในภาคต่างๆเนี่ยก็จะมีสิ่งที่แตกต่างกันไปด้วย
ใช่มีเอกลักษณ์ใช่ไหมอาของมันเอง
มีเอกลักษณ์ใช่ไหมครับมีสีสันแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่
ใช่ ลวดลายใช่ไหมอาที่แตกต่างกัน
ลวดลายใช่ครับอาจารย์แล้วจริงๆเนี่ยก็จะมีชื่อลายผ้าน่าสนใจมากเลยนะครับว่าก็จะมีคำที่เรียกชื่อลายผ้าแต่ละถิ่นที่หยิบเอาสิ่งที่อยู่ในอะไรวิถีชีวิตอะไรเงี้ยเช่นเป็นลายน้ำไหล
อาลายผ้า เออ ชีวิต อาๆครับ
หรือว่าลายโคมอะไรอย่างเงี้ยลายนกลาย
อาใช่ โอ้เยอะอาใช่
นาคอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากเลยครับแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องที่ใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
มีอะไรนะกระบวนการหรือเทคนิคแต่ละภาคที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็กลายเป็นผืนผ้าซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยพอมันเป็นผ้าแล้วเนี่ยมันไม่ได้ถูกทำเป็นชุดอย่างเดียวแต่มีการเอามาทำเป็นกระเป๋า
อืม อืม อา อืม
เอามาทำเป็นผ้าพันคอหรือเอามาเป็นส่วนหนึ่งของอะไรนะครับของการ
อืม เป็น accessories อย่างเงี้ยอาใช่ไหมอาเครื่องประดับอย่างเงี้ยเนาะในชีวิตประจำวันอา
accessory ใช่ไหมครับ ในการทำ ในเฟอร์นิเจอร์ในชีวิตประจำวันต่าง
ห้อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นทำเป็นพวงกุญแจก่ระเป๋าเล็กๆน่ารักน่ารักใช่ไหมครับ
ใชๆใช่ ใช่
แล้วก็กลายเป็นเหมือนกับงาน craft อย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมครับแล้วก็มีการหยิบเอาพวกเอกลักษณ์จากผ้าไทยพวกเนี้ยเอามาทำแล้วก็เหมือนกับพูดง่ายๆว่าก็เป็น
อา ใช่ๆ อา
inspiration ที่นำไปสู่การต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์น่ะ
อืม อา อืม
ในจากภูมิปัญญาไทยเนาะก็ถือว่าพูดง่ายๆว่าก็อาจจะเป็น
ใช่อา
เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เพราะว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเลยที่ทำให้คนอ่ะรู้จักไทย
ใช่ เป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งเลยแหละครับอืม
silk
อ่า
แล้วก็รู้จัก
ใช่
ผ้าไทยในลวดลายต่างๆเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับ
อ่า ทั่วโลกใช่
ทีนี้พอจะพูดถึง เราจะมาพูดถึงตัว เริ่มต้นจากผ้าไหม
อ่าโอเคครับ
เราได้ยินคำว่าไหมใช่ไหมครับอาจารย์เดาได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วว่ากระบวนการแต่แรกเลยมันมาจากอะไรครับ
ไม่อืม โหอันนี้ยากมากเลยนะแต่เราเคยรู้ว่าปกติผ้าไหมมันจะมาจากตัวไหมไหมหรือ
ใช่ครับมันก็จะเป็นเขาก็จะเรียกว่าหนอนไหมใช่ไหมครับ
ใช่ไหมที่เคยรู้มา อ่าหนอนไหมใช่ใช่
แล้วก็มีการเอามาเลี้ยง
อ่าเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงก็คือจะต้องให้กิน
อืมเรากิน
ใบไม้ชนิดหนึ่ง
เรากินเขาหรือไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ครับว่าเขาจะให้อาหารเขา
อืม อ่าโอเค
อาจารย์ คิดว่าเป็นอะไรครับที่ เขาจะเอาให้เป็นอาหาร
โอ้อันนี้ยากเลยอ่ะเดายากมากเลยไม่แน่ใจ
แต่ว่าพอบอกชื่อแล้วอาจารย์ต้องนึกออกแน่นอนก็คือใบหม่อน
อ่าอ่าโอเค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 
<laughs> มาเบอรี่มาเบอรี่ <laughs> ก็คือให้ใบหม่อนนะครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ตัวหนอนไหมเนี่ยก็จะได้รับการให้กินใบหม่อน
อ่า
แล้วก็ถูกเลี้ยงดูนะครับเราก็จะเรียก
ครับ
ตัว หนอนเนี่ย
อืม
ที่กินใบหม่อนเนี่ยแล้วมันก็จะมีการสร้างใยขึ้นมา
อืม
เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ารังไหม
อืม อ่ารังไหม
ใยเหล่านี้มันก็จะอยู่รอบตัวหนอนนี้
อืมอืมอืม
นี่แล้วมันก็จะเป็นรังไหมทีนี้
อืม
พอตัว หนอนนะก็จะเรียกว่าหนอนไหม
อ่าโอเค
ก็คือมีตัวหนอนไหม
รังไหมอ่า
ที่สร้างรังไหมขึ้นมาใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ตัวไหมเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นตัวเส้นใยตรงนี้แหละที่อยู่รอบๆตัวหนอนไหมใช่ไหมครับมันก็จะผ่านกระบวนการ
อ่า อ่าครับ อ่า ครับ อืม
ทำให้เป็นเส้น
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวรังไหมนี่ก็มีการเอามา
โอเค
ทำเป็นส่วนประกอบของสบู่ของอะไรอย่างนี้นะครับอาจารย์เคยเห็นใช่ไหมครับ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เคยเคยเห็น
เออก็จะเป็น
สบู่อ่า
เรื่องของสบู่ที่มีส่วนประกอบของรังไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะแต่ว่าพอกระบวนการจริงๆที่จะเอามาเป็น
อ่า ใช่ใช่ใช่เคยเห็นครับ
ผืนผ้าได้เนี่ยโอ้โหมีกระบวนการ
มันโอ้โหมันอ่าใช่
ซับซ้อนหลายขั้นตอนมากเลยแล้วก็โอ้โหนับถือมากเลยว่ามันสมราคามากๆอาจารย์ถ้าเกิดว่าไปเดินตามงานแบบแฟร์ต่างๆที่เป็น exhibition หรืองานอะไรที่ขายผ้าไหมอะแล้วเราก็เห็นว่าหุ้ยราคามันสูงมาก
อ่าใช่ อืม ใช่
คือผืนแบบ หลากหลายหมื่นเลยอะครับแต่ว่า
อ่าใช่ มันเทียบไม่ได้เนาะกับกาใช
ก็ สมราคาจ่ริงๆถ้าเห็นกระบวนการผลิตทั้งหมดที่เป็นภูมิปัญญาไทยก็จะรู้ว่าอ๋อทำไมขายได้แล้วทำไมคนซื้อเพราะกระบวนการจากเริ่มจากหนอนไหมที่มีรังไหมแล้วก็จะต้องดึงเส้นใยไหมออกมาใช่ไหมครับเพื่อให้ได้เส้นไหมตรงเนี้ย
อืม ใช่ อืมมันคุ้มจริงๆอืม อืม อืมอืม อ่า
กระบวนการตรงนี้ก็จะมีการเอาไปต้มแล้วก็สาวเป็นเส้นไหมขึ้นมา
อ่า อ่าเส้นไหมอืม
ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเส้นไหมยาวๆขึ้นมาครับเส้นไหมเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องถูก
อ่า
ย้อมเป็นสีตางๆ
สี่ตามที่เป็นลวดลายของผ้าใช่ไหมครับตรงนั้น
ใช่ครับทีนี้อยากได้สีอะไรคนไทยก็มี
อาสีอา
ภูมิปัญญาจากการเอาอะไรครับอาจารย์
ใช่ จากตัวไหมตรงนั้นใช่ไหมจากตัว
ใช่ครับจะเอาไป ย้อมสีทีนี้เราก็จะเลือกวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติเนาะแต่ถ้าพูดถึงแบบกระบวนการดั้งเดิมเลยที่ยังไม่ต้องทำไมครับยังไม่ต้องใช้สารเคมีใช่ไหมครับก็จะมีการเอาวัตถุดิบธรรมชาติมาย้อมเป็นสี
อา อืม นั่นไม่ต้อง อา อืม
แล้วก็ย้อมไหมเนี่ยให้เป็นสีตามความต้องการแต่จริงๆแล้วโอ้โหผมว่าเขาเก่งแล้วมีความเป็น
อา
artist มากเลยนะครับคืออ่ะเอาถ้าเป็น
อืม
base หลักเนี่ยมันก็จะเป็นเช่น สมมติว่าอาจารย์อยากได้สีเหลืองอ่ะไหมมันก็อาจจะเป็นสีเหลืองอยู่แล้วแต่เหลืองนี่มันก็มีหลายเฉดใช่ไหมครับถ้าเขาอยากจะให้มันเข้มเขาก็อาจจะต้องใช้ขมิ้น
อืม อา อาถูกครับถูกถูกถูก่
ใช่ไหมครับย้อมให้เป็นเหลืองที เป็นอีกเฉดโทนหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากได้สีฟ้า
อาๆ อา
มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าคราม
อาครับอา
ครามก็จะให้สีฟ้าแต่ว่ามันก็จะมีการทำให้อะไรนะเป็นน้ำเงินหรือว่าเป็นฟ้าหรือฟ้าอ่อนลงมาใช่ไหมมันก็จะไล่ระดับสีของการทำไอตัว
อา อา อาไล่ระดับสีอา
วัตถุดิบที่เอาไปย้อมเส้นไหมใช่ไหมเส้นไหมเหล่านี้ก็จะถูกย้อมด้วยวัตถุดิบธรรมชาติเหล่านี้ให้เป็นสีต่างๆแล้วก็จะมีการ
อา ใช่ อืม
mix ด้วยนะครับอันนี้เป็น base ใช่ไหมครับเป็นสีฟ้าจากครามสีเหลืองจากขมิ้นหรือว่าเป็น
อืมอืม อืม
สีกลุ่มแดงๆชมพูจากครั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ อาจจะเป็นสีในโทนน้ำตาลหรือดำ
อืม
สีเทาดำขอโทษนะครับเป็นสีดำๆเนี่ยอย่างเช่นจากมะเกลือใช่ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของพืชหรือสัตว์ที่มันอยู่ในท้องถิ่นใช่ไหมครับแล้วก็จะ
อืม อามะเกลือครับ อืม หาได้ง่ายใช่ไหมอา
หาได้ง่ายแล้วก็โอ้ยแต่บางอย่างก็มีมูลค่าสูงมากเลยนะครับในปัจจุบันเช่นครั่งอย่างเงี้ย
ครับอืม อืมๆ
มีราคาแพงนะครับแล้วก็สามารถเก็บขายได้เลย
แพง อา
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่หาจากวัตถุดิบในท้องถิ่นแล้วก็ย้อมสีผ้าใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้ผ้าเนี่ย
อืม
เส้นไหม กลายเป็นสีต่างๆได้อย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะมีกระบวนการย้อมไหมใช่ไหมครับก่อนที่จะมีการเอามาทอเป็นผืนผ้า
ครับ อา ใช่ ทอ พื้นผ้าอืม
ทีนี้พอเรารู้จัก คำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวไหมหนอนไหม
อืมอืม
รู้จักเรามีคำว่าหนอนไหมใช่ไหมครับเรามีคำว่า
ใช่
รังไหม
ไหมอา
แล้วเราก็มีคำว่า
เส้นไหม
เส้นไหมแล้วก็คำว่าสาวไหมใช่ไหมครับก็คือได้เป็นเส้นใยออกมาแล้วเราก็ไปพูดถึงกระบวนการที่มีการไปย้อมสีต่างๆจาก
อา อา ครับ
วัตถุดิบที่ได้เป็นธรรมชาติแล้วเนาะต่อไปก็ต้องทำให้มันกลายเป็นผืนผ้าแล้ว
อืม พันผ้าออกมา
ทีนี้การจะทำให้เป็นผืนผ้าเราก็เรียกกันว่าการ ทอ
อาทอผ้าอืม
ผ้าใช่ไหมครับการทอผ้าเนี่ยก็เป็นทำยังไงก็คือทำให้เส้นไหมเนี่ยอยู่รวมกันจนกลายเป็นผืนผ้าทีนี้การทอผ้าเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทอผ้าที่สำคัญเราเรียกว่า
ผืนผ้า อืมอืมอืม
กี่ครับ
อาโอเคโอเค
เราเรียกอุปกรณ์ทอผ้าว่ากี่อยากให้
กี่โอเค
อาจจะเป็นคำที่ถ้าเด็กๆฟังอยู่อาจจะไม่คุ้นเคยเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นในวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนเลยว่าผู้หญิงต้องอยู่บ้านแล้วก็ต้องทอผ้าเป็นสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของผู้หญิงที่ทอผ้าใช้เองแล้วนึกถึงสมัยที่ยังไม่มีร้าน
อา อืม อืม อา ร้านอืม
ที่ไปซื้อผ้ามาตัดต่างๆใช่ไหมครับการทอผ้าก็เป็นกิจกรรมหลังจากฤดูการทำนาเก็บเกี่ยวต่างๆเนี่ยผู้หญิงก็จะทอผ้าขึ้นเพื่อใช้ในครอบครัวหรือว่าเพื่อจุดประสงค์
อา ครับ อืม ออกงานต่างๆอาจะนะ
ออกงานต่างๆหรือว่าบูชาแบบเป็นอะไรนะครับเป็นเครื่องบูชาได้เลยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อะไรนะแสดงถึง
ใช่ครับ อา อัตลักษณ์เนาะเออ
อัตลักษณ์แล้วก็ภูมิปัญญาที่
ของคนท้องถิ่นใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับทีนี้ก็จะต้องมีอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการทอผ้าเราเรียกว่ากี่หรือว่าบางท้องถิ่นก็จะเรียกว่าหูก
อืม อา อืมอืม
เรียกว่าทอหูกหรือว่าถ้าโดยทั่วไปเราก็จะได้ยินคำว่ากี่มากกว่านะครับกี่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับทอผ้าแล้วก็เวลาจะทอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขึ้นไปนั่งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการแต่จริงๆแล้วมันจะต้องมีการและวางเส้นไหมเนี่ยให้เป็นลวดลายก่อน
อืม อืม ครับ อา อา ครับ
มันก็จะมีลายเยอะมากเลยใช่ไหมครับมีกระบวนการที่จะ
อา
จัดวางเส้นไหมอะไรโอ้โหซับซ้อนมากเลยครับผมเคยเห็นเขาไป
อืม
เหมือนกับวางลายอะครับก็จะต้องเหมือนคนออกแบบดีไซน์เลยว่าจะทำยังไงแล้วก็จะต้องนับ
อืม อา
การไขว้เส้นต่างๆใช่ไหมครับเพื่อที่จะทำให้เป็นผืนผ้าแล้วก็โอ้โห
อา มัน
ก็ถึงบอกว่าสมราคาจริงๆเพราะกว่าจะได้แต่กว่าจะทอเป็นผืนได้โอ้โหคืออาจารย์นึกถึงไหมที่เส้นมันนิดเดียวอาจารย์แล้วก็พอไปใส่กี่ใช่ไหมครับมันก็จะมีการวางเป็นเส้นแนวตั้ง
อา ทอแต่ละเส้นเป็นผืนโอ้โฮ อืม ครับ อา
กับแนวนอนใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีอุปกรณ์ที่
ครับอืม
เขาใช้กระทบเข้ามา
อา
ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าฟืม
อืม
ฟืมเนี่ยก็จะมีลักษณะของการที่ใช้ฟืมเนี่ยกระทบให้เส้นไหมเนี่ยมัน ชิดกันใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวกระสวยเส้นไหมเนี่ยก็จะถูกใส่ไว้ในกระสวย
อืม อ
เราก็ส่งไหมไปจากหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไปอีกหนึ่งฝั่งใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับการ
ไอ้ฝั่งอืม
ทอผ้าแต่อุ๊ยแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นแบบว่าในแบบชุมชนเนี่ยโอ้ยอุปกรณ์พวกนี้นะถือว่ามีความสำคัญแล้วก็มีคติความเชื่อด้วยนะครับเช่นแต่เดิมเนี่ยในบางวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมองว่าไม่ให้ผู้ชาย
อืม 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 อืม
จับอุปกรณ์เหล่านี้เลยนะครับ
อ๋อเหรอครับอืม
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าเหมือนกับว่ามันก็เป็นงานสำหรับผู้หญิงใช่ไหมครับแต่เขาก็จะไม่ให้ผู้ชายเนี่ย
อา เข้าไปยุ่งอืม
เข้าไปยุ่งหรือจับตัวอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระสวยเป็นอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเขาก็บอกว่า
อาครับ
ถ้าทำแล้วทำไมครับ
ก็
เป็น <laughs> เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ทำได้หมดเลยถ้าทำได้ใช่ไหม
ไปเป็นเรื่องสร้างสรรค์ไปได้ โดยไม่ได้แบ่งแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ไม่ได้แบ่งแล้วเพราะว่าใครทำได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ลูกสาวเรียกว่าแม่ก็ต้องสอนการทอผ้าให้เนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหมันยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปคนที่ทอผ้าได้ก็อาจจะน้อยลงแล้วใช่ไหมครับทีนี้ใครที่ทอได้แล้วสามารถที่จะทำให้เป็นอะไรนะ
อา อา อืม เปลี่ยนไปแล้วไป ใช่ๆ
เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ประจำชุมชนอะไรอย่างนี้ได้อาจารย์แล้วแบบว่าผมอะเคยอยู่กับบ้านที่ตรงกันข้ามอะเขาเป็นบ้านที่ทอผ้าแบบ
ชนอาๆ
ทอมือแบบเนี้ยแล้วก็แบบว่าขาย
อืม
รถที่มารับอะครับคือมาถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็เป็นคุณยายที่
อา โอ้
ทอผ้าไหมเลี้ยงตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงตัวไหมเองอะครับแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าแล้วรถนั้นก็มารับ
อืม อา
เราก็สามารถที่จะเรียกได้ว่าแบบ เลี้ยงชีพด้วยผ้าไหมเนี้ย
อืม อืม
โดยที่มีรถมารับจนถึงบ้านเลย
ครับ
<laughs> ไม่ต้องออกไปวางขายเลยโอ้ย
อา โอ้โฮ
ร้านที่
ดีมาดีจังเลยครับ
ใช่ครับช่างทอที่มีฝีมือมากๆเนี่ยโหต้องไปจองเลยนะครับหมายถึงว่าต้องจองเลยว่าเหมือนกับ
อืม
จะเอาลายนี้สีนี้เนี่ยแบบต้องไปแย่งกันเลยอะครับว่าเขาจะจองเซตนี้เซตนี้เพราะว่ากว่ามันจะได้ผืนหนึ่งอ่ะมันใช้ระยะเวลายาวนานมากใช่ไหมครับแล้วมันทำด้วยกระบวนการทอมือทั้งหมดซึ่งมูลค่ามันก็สูงกว่าแต่คนก็ยังอยากได้
อืม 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 ครับ โอ้โฮนับไม่ได้เนาะอืม
แม้ว่าปัจจุบันมันจะมีโรงงานที่ทอแบบสำเร็จรูปมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับแต่งาน
ครับ อืม
handmade พวกนี้มันก็มีเสน่ห์แล้วมันก็ มีสี
อามีสี
ที่โอสีสวยๆเยอะแยะเลยอะครับมันก็จะเป็นกลุ่มสีที่มันไม่ใช่เป็นสี base พื้นฐานทั่วๆไปครับมันก็จะมีสีที่เขาย้อมหรือผสมให้เป็นสีเฉพาะของท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับมีลายใช่ไหมครับที่เป็นลายเฉพาะที่เป็นชื่อลายต่างๆของท้องถิ่นถ้าเกิดพูดถึงผ้าในอีสาน
อา ใช่ อา ครับ อืม อืม อืม
เราก็จะได้เคยได้ยินที่เราพูดไปเมื่อตอนต้นเช่นคำว่า ผ้าแพรวาใช่ไหมครับผ้าแพรวาเนี่ยก็เป็นกลุ่ม
อืม
ลวดลายผ้าที่มีลวดลายเยอะหน่อยใช่ไหมครับแล้วก็มีสีสันสดใสอยู่ในกลุ่มวัฒนธรรมเช่นในกลุ่มกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการทอผ้าที่เรียกว่ากลุ่มผ้าแพรวาผ้าแพรวานี่ก็เป็นผ้าที่
เยอะหน่อยอืม อา อา อา
มีชื่อเสียงขึ้นมาโดย
อืม
เรียกได้ว่า พระพันปีเนี่ยท่านก็สนับสนุนส่งเสริมแล้วก็ทำให้คนรู้จักผ้าแพรวาได้มากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นเมื่อนึกถึงกาฬสินธุ์เมื่อนึกถึงผ้าแพรวาเนี่ยคนก็จะนึกออกได้ทันทีเลยว่าอันนี้เป็นลวดลายเฉพาะแล้วเป็นผ้าเฉพาะใน
มากขึ้นอืมครับ อืม
ท้องถิ่นภาคอีสานอยู่กลุ่มหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีอีกใช่ไหมครับในกลุ่มของผ้ามัดหมี่ใช่ไหมครับก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะอีกแบบหนึ่งหรือ
อืม อืม อืม
ที่เราพูดกันไปเมื่อเป็นแบบลักษณะของผ้าที่ย้อมครามใช่ไหมครับก็จะเป็นสีแบบเดี๋ยวนี้เขาก็จะชอบสีแบบนี้เนาะอาจารย์สีฟ้าที่ดูเป็นแบบ
อืม ครับ ใช่
สบายตาใช่ไหมครับแล้วก็ตัดเป็นเสื้อเป็นอะไรนะครับกระเป๋า
อาๆดูสะอาดตาเนาะอืม ครับ อา
ทำเป็น
ครับ
เครื่องประดับอ c เซสซอรีต่างๆใช่ไหมครับก็จะมีการ
อา
ประยุกต์ทั้งแบบ สมัยใหม่แล้วก็มีการเอามาตัดเป็นชุดแบบดั้งเดิมที่ตัดเป็นผ้าซิ่น
อืม อืม
ถ้าเป็นใน ชุดเครื่องแต่งกายของผู้หญิงเราก็จะเรียกว่าผ้าซิ่นใช่ไหมครับหรือว่า
ครับครับ
ถ้าแบบพูดแบบภาคกลางก็คือผ้าถุง
อา
เราก็จะเห็นเลยว่าผู้หญิงก็จะใส่ในงานพิธีสำคัญต่างๆหรือยังใส่ไปใน
อา อา
งานศาสนาเทศกาลต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการซื้อผ้าไทยเหล่านี้เนี่ยมาตัดเป็นลวดลายต่างๆเพื่อผ้าลวดลายต่างๆเนี่ยมาตัดเป็นผ้าถุงผ้าซิ่นหรือว่าผ้านุ่งนะครับของผู้หญิงเนาะ
เทศกาลอา ใช่ครับ อา อืม อืม
นอกจากนี้เนี่ยถ้าย้ายไปที่ภาคเหนือ
อืม
เราก็จะเคยได้ยินคำว่า ซิ่นตีนจก ใช่ไหมครับก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอะไรนะลวดลายเฉพาะอีกเช่น
อา ครับ อืม
ใน เชียงใหม่ก็จะมีซิ่นแบบตีนจกแบบแม่แจ่มใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเป็น
อืม อาใช่ๆ
ลายน้ำไหล
อามันจะมี
ก็จะเป็นกลุ่มในจังหวัดน่านใช่ไหมครับก็จะเป็นลวดลายเฉพาะอีกแล้วก็มีอีกลายหงส์ลายโคมต่างๆอีกเยอะแยะเลยนะครับรวมไปถึงภาคกลางเองก็จะมีผ้าที่เป็นลวดลายเฉพาะของไหมแต่ละแบบอีกใช่ไหมครับรวมไปถึง
อา ใช่ครับ อา ใช่ครับ อา ครับ ครับ ครับ
เส้นไหมเนี่ยมันก็จะถูกเอามาใช้ประโยชน์อื่นๆอีกเช่นการเอามาปัก
อืม อา
ลวดลายนี่
ครับ
มีงานปักไหมน้อยที่สวยมากของผลงานของศูนย์ศิลปาชีพ
อืม
บางไทรเคยได้ยินใช่ไหมครับที่พระนครศรีอยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับดังมาก ใช่
ก็จะมีงานศิลปาชีพที่พระองค์ท่านเนี่ยได้ส่งเสริมใช่ไหมครับแล้วก็รวบรวมผลงานที่เป็นมรดกของแผ่นดินเนี่ยอยู่ที่นั่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นงานผ้าไหมงานหัตถกรรมหรือว่างาน
ครับ อืม อืม
ในด้านต่างๆที่เป็นประณีตศิลป์ของ ภูมิปัญญาไทยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นว่าตัวไหมเนี่ยมันกลายไปเป็นผืนผ้ามันกลายไปเป็น
อืม
เส้นที่เอาไปปักเป็นลวดลายต่างๆใช่ไหมครับแล้วมันก็สีไหมนี่ก็สวยนะครับอาจารย์เป็นสีโดยธรรมชาติของมันเองอ่ะมันก็เป็นสีเหลืองๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีประกายแวววาวเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อทำเป็นชุดเป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ ใช่ ใช่ อืม อา ใช่ครับ
เป็นอะไรนะครับสิ่งที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าที่สมเด็จ
อา
พระพันปีหลวงเนี่ยสมเด็จพระพันปีเนี่ยท่านได้ ทรงอุปถัมภ์แล้วก็สนับสนุนให้ภูมิปัญญาเนี้ยเผยแพร่ออกไปทั่วโลกสู่สากล
อืม โลกสากล
ครับ
<chuckles> ใช่ไหมครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะ สิ่งที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อัตลักษณ์ของประเทศไทยแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าทุกๆคนเราจะได้เห็นแล้วเราก็จะนึกถึงเลยใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นโอ้โฮเรานานแล้วเนาะแล้วเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเราบอกว่าต้องถามก่อนว่าเคยมีบ้างไหมในผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ซื้อบ้างไหม
มีครับอย่างคุณแม่เนี่ยก็จะเป็นคนอีสานก็คุณแม่ก็จะเป็นชาวภูไทยก็จะมีผ้าไหมที่ได้รับตกทอดจาก
อา อา ครับ อา
จากผู้ใหญ่อะครับหมายถึงว่าจาก
อา
บรรพบุรุษอะครับเขาก็จะให้เป็นผ้าไหมไว้ประจำแบบ
ครับ อืม
ให้แบ่งให้ลูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตัวผมเองก็จะ
ครับอืม
เห็น
อืม
การให้ผ้าไหมเนี่ยในวัฒนธรรมต่างๆ
อืม
เช่นการประเพณีการแต่งงานก็จะมีการรับไหว้ด้วยการให้ผ้าไหมเป็นสำรับสำรับสำรับรับไหว้ใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าผมเนี่ยก็จะชอบผ้าที่อาจจะไม่ใช่ไหมเพราะรู้สึกว่าใส่ใน
อืม อืม ครับ อืม ครับ อา
โอกาสต่างๆง่ายกว่าเช่นเลือกใช้
ครับ
ตีนจก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาผสมกับผ้าฝ้ายต่างๆนะครับตัดเป็นชุดที่เราใส่กันในวันผ้าไทยอย่างเงี้ยก็มีหลากหลายเนื้อผ้าหลากหลายวัตถุดิบใช่ไหมครับที่เอามาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่ในวิถีชีวิตของเราเนาะแต่ถูกอะไรนะครับปรับเปลี่ยนแล้วก็
อืม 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 อา ครับ อืม
อะไรนะครับพัฒนาให้มันต่อยอด
ทันสมัยอยู่เรื่อยๆอืม
ทันสมัยยิ่งขึ้นครับ
ครับซึ่ง สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็เรื่องราวที่เรานำมาเสนอนะครับก็หวังว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับเพราะภาษาคือกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อโลกร่วมถ่ายทอดความรู้เรื่องภาษาวัฒนธรรมและการสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่ายใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับให้คุณได้ร่วมเรียนรู้และพัฒนาการใช้ภาษาต่างประเทศนะครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับทาง FM 89.5 MHz Innovation for Life วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับสามารถติดตามรับชมได้ทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel นะครับ RMUTT Radio นะครับและก็คลิปสั้นๆทางช่อง TikTok RMUTT Radio เช่นกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับผมดร.สุพจน์ไทยสุยะและ
ผมนะครับอาจารย์กิติพงษ์แบสิวครับ
พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับรายการ Chit Chat Corner สนับสนุนองค์ความรู้ด้านภาษาที่จะทำให้คุณเข้าใจภาษาและวัฒนธรรมมากขึ้น สามารถสื่อสารเพื่อพัฒนาตนเอง และการทำงานในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้ภาษาเพิ่มเติมกับเราได้ที่ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ ติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook FM 89.5 สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี และแฟนเพจ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ บพิตรพิมุขจักรวรรดิ